นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หันทธานิ ภิกขเว อามันตยามิ โว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทธา ติ ณ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในวันอัฏฐมีบูชา พรรณนาถึงความสำคัญและความเป็นมา ของวันอัฏฐมีบูชา เพื่อเป็นเครื่องส่งเสริมปัญญา พัฒนาความคิด ตามแนวทางสัมมาปฏิบัติ แก่สาธุชนพุทธบริษัท ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่า พระพุทธองค์ทรงประทานปัจฉิมโอวาทว่า หันทธานิ ภิกขเว อามันตยามิ โว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ซึ่งแปลความจากภาษาบาลีได้ว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ ตถาคตขอเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด วันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธปรินิพพานได้แปดวัน ถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนวิสาขะ ก็คือเดือนหกของไทย วันอัฐมีบูชา เป็นวันที่ถือกันตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ หรือเรียกกันว่าเผาศพของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วเจ็ดวัน มัลละกษัตริย์แห่งนครกุสินาราพร้อมด้วยประชาชนและพระสงฆ์ อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ณมกุฏพันธนเจดีย์กรุงกุสินารา เมื่อวันแรมแปดค่ำเดือนหก และภายหลัง ก็ได้ถวายพระเพลิงพุทธสรีระ เสร็จนั้น กษัตริย์และผู้ครองแคว้นต่างๆรวมเจ็ดแคว้น ซึ่งได้แก่ พระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองมคธ กษัตริย์ลิชวีทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวสาลี กษัตริย์สักยะทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกบิลพัส กษัตริย์ถูลี ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองอันกัปปะ กษัตริย์โมริยะทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองรามคาม มหาพราหมณ์สร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวททีปกะ และกษัตริย์มัลละ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองปาวา ทั้งหมดนั้น ได้ส่งทูตมาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ตอนแรกพวกเจ้ามัลละ แห่งนครกุสินาราไม่ยอมแบ่งให้ จนเกือบเป็นชนวนให้เกิดสงครามระหว่างเจ้ามัลละ กับกษัตริย์และพราหมณ์ทั้งเจ็ดแคว้นที่มาขอส่วนแบ่ง แต่เหตุการณ์ความขัดแย้งก็ระงับลงได้ โดยมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโทนะ เข้ามาไกลเกลี่ยข้อพิพาทระหว่างกษัตริย์และพราหมณ์เหล่านั้น ความว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลาย ฟังคำอันเอกของข้าพเจ้าเสียก่อน พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเป็นผู้กล่าวสรรเสริญขันติ จะทำการประหัตประหารกันเพราะการแบ่งสรีระของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นอุดมมงคลเช่นนี้ไม่ดีเลย ขอเราทั้งหลายทั้งปวงจงยินยอมพร้อมใจ ยินดีแบ่งพระสรีระออกเป็นแปดส่วนเถิด ขอพระสถูปจงแพร่หลายไปในทิศทั้งหลาย ชนผู้เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าผู้มีจักษุมีอยู่มาก ด้วยวาทะของโทนพราหมณ์ ทำให้มัลลกษัตริย์ยอมปรองดองกับกษัตริย์และพราหมณ์ โดยตกลงกันให้โทนพราหมณ์เป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ให้แก่แคว้นต่างๆโดยเท่ากัน ซึ่งโทนพราหมณ์ ก็ได้รับทนานทอง ที่สำหรับใช้ตวงพระบรมสารีริกธาตุไว้เป็นที่ระลึก ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสย้ำธรรมเรื่องความไม่ประมาท นั่นก็คือการมีจิตสำนึกในเรื่องกาลเวลา และความเปลี่ยนแปลง คนที่จะมีความไม่ประมาท ก็เพราะสำนึกในเรื่องกาลเวลา ว่าเวลาเคลื่อนไปผ่านไปตลอดเวลา เดี๋ยววัน เดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็ปี กาลเวลาและวาลีไม่รอใคร จะทำอะไรต้องรีบทำ เพราะฉะนั้น จะต้องมีความกระตือรือร้น เร่งขวนขวายทำสิ่งต่างๆ อันนี้คือจิตสำนึกในกาลเวลา หากถามว่า ความสำนึกในกาลเวลาเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็เพราะมองเห็นการเปลี่ยนแปลง กาลเวลาเกิดขึ้นเพราะอะไร กาลเวลากำหนดด้วยการเปลี่ยนแปลง ที่มีวันคืน ก็เกิดจากโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ โลกหมุนรอบตัวเองรอบหนึ่งก็เป็นวันหนึ่ง หมุนรอบดวงอาทิตย์ ไปได้รอบหนึ่งก็เป็นปีหนึ่ง กาลเวลาผ่านไป พร้อมด้วยความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งหลาย รวมทั้งความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราที่ไม่อยู่นิ่งตลอดเวลา ทุกส่วนในชีวิตของเราทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของเราจะต้องแตกดับอย่างแน่นอน และชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไม่แน่นอน แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยทั้งภายในภายนอก จึงต้องขวนขวายเรียนรู้ และกระทำเหตุปัจจัยเท่าที่เราทำได้ให้ดีที่สุดด้วยความไม่ประมาท พระพุทธศาสนาสอนเน้นหนักในเรื่องความเปลี่ยนแปลง สอนหลักอนิจจัง ว่ามีการเกิดขึ้นและดับสลาย ก็ด้วยต้องการให้เรามีความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสปัจฉิมวาจา ซึ่งเป็นวาจาสุดท้ายที่ตรัสก่อนปรินิพพาน เหมือนกับวาจาสั่งเสียของพระองค์มีว่า วยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งแปลว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม หรือแปลว่าจงทำกิจให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาท หรือที่นิยมแปลกันให้เต็มที่ว่า จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาท พระพุทธพจน์นี้ แสดงถึงการที่พระองค์นำเอาหลักอนิจจัง หรือหลักความไม่เที่ยงนี้มาสัมพันธ์กับความไม่ประมาท คือตัดเรื่องความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยง เพื่อกระตุ้นเร้าให้ไม่ประมาท แต่เรามองข้ามพระพุทธพจน์สำคัญ ที่เป็นปัจฉิมวาจา หรือวาจาสุดท้ายนี้ไป การที่พระพุทธเจ้าสั่งเสียสิ่งใด ก็แสดงว่าพระองค์ต้องถือว่าสิ่งนั้นสำคัญมาก แต่อาจเป็นเพราะเราไม่ค่อยเอาใจใส่ คำสั่งเสียของพระศาสดา พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ไม่ประมาท เพราะสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เราจึงควรมีจิตสำนึกในกาลเวลา และจิตสำนึกในความเปลี่ยนแปลง และให้จิตสำนึกในการเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นตัวกระตุ้นเร้าให้มีความไม่ประมาท เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นปุพพนิมิตของการศึกษา หรือเป็นเครื่องนำเข้าสู่การเดินตามมรรค หรือการปฏิบัติธรรมก็คือความกระตือรือร้น ความเร่งขวนขวาย ความไม่ประมาทนั่นเอง หลักพระพุทธศาสนาเตือนเราให้ไม่ให้เป็นคนเฉยชา ไม่ให้เป็นคนนิ่งเฉย ให้เป็นคนมีสติระลึกระวัง ตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่า มีอะไรเกิดขึ้นก็จะเป็นเหตุของความเสื่อม ก็เร่งหลีกละแก้ไขป้องกัน อะไรเป็นเหตุของความเจริญ ก็เร่งปฏิบัติจัดทำ ดังนั้น ธรรมะในวันอัฐมีบูชา คืออัปปมาทธรรม ซึ่งเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสย้ำ ในฐานะที่เป็นปัจฉิมวาจา ก็คือวาจาสุดท้าย ในฐานะที่เป็นธรรมะ ที่ครอบคลุมการปฏิบัติทั้งหมด เหมือนกับรอยเท้าช้าง หลายท่านคงเคยได้ยิน พระพุทธเจ้าตรัสว่า รอยเท้าของสัตว์บกทั้งหลาย ย่อมรวมลงได้ในรอยเท้าช้างฉันใด ธรรมทั้งหลาย ก็รวมลงได้ในความไม่ประมาทฉันนั้น ถ้ามีความไม่ประมาทแล้ว ก็สามารถปฏิบัติธรรมทุกข้อ แต่ถ้าประมาทเสียอย่างเดียว ธรรมทั้งหลายที่เรียนมาก็ไร้ประโยชน์ เพราะไม่เอามาปฏิบัติ ไม่เอามาปรับใช้ในชีวิต เพราะฉะนั้น จึงขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยความไม่ประมาท ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ขอทิ้งท้ายดังคำธรรมกวีที่ว่า ถือศีลธรรมนำใจให้เป็นสุข เมื่อมีทุกข์สติมาพาพ้นได้ สมาธิแน่วแน่แก้ไขไป ปัญญาไว ไร้ปัญญา ไร้ปัญหาพาถูกทาง เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพระวปัจจัย ให้ทุกท่านอำนวยด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุวันนะสุขะภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบแล้วด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนา ในอัฐมีบูชากถา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุรา ปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง